สวัสดีครับ วันนี้นำสมุนไพรอีกชนิดหนึ่ง มา <coughs> นำมาเล่าสู่กันฟังนะครับ เป็นสมุนไพรพื้นบ้าน เป็นพืช ที่เห็นมาแต่ไหนแต่ไรนะครับ ลองตามไปดูครับว่าจะเป็นสมุนไพรอะไร ครับ ครับ สวัสดีครับ วันนี้ จะมาพูดถึงประโยชน์สรรพคุณ ของ พืช สมุนไพร ที่ชื่อว่า หญ้าขัดมอนนะครับ หญ้าขัดมอน หญ้าขัดมอนนี้ ก็เห็นมาแต่ ไหนแต่ไรแล้วครับ ซึ่งหญ้าขัดมอนนี้ เป็นพืชล้มลุก อยู่ทนอยู่นานนะครับ สมัยก่อนก็ได้นำมา ทำเป็นไม้กวาดนะครับ ไม้กวาด ทำเป็นไม้กวาด นะครับ สมัยก่อนนะครับ แต่สมุนไพรพืชชนิดนี้ มีประโยชน์ ยิ่งกว่านั้น นะครับ คือสรรพคุณของ หญ้าขัดมอนนั้นมีประโยชน์มากมายนะครับ แต่จะนำมาเล่าสู่กันฟังเพียง เล็กน้อยนะครับสำหรับประโยชน์ของ ต้นหญ้าขัดมอนนะครับ <coughs> ต้นหญ้าขัดมอนนี้ก็ใช้ ได้ทั้งห้านะครับ ดอกกิ่งก้านใบ ต้นรากนะครับ ใช้ได้ทั้งห้านะครับ ประโยชน์ เยอะแยะมากมายนะครับ <coughs> ประโยชน์สรรพคุณของต้นหญ้าขัดมอนก็ ช่วย รักษาโรคกระเพาะนะครับ โรคกระเพาะ ระบบ การย่อยอาหารนะครับ แก้โรคกระเพาะนะครับ แก้โรคลำไส้นะครับ ย่อยอาหารไม่ดี นะครับ ช่วย ได้นะครับ สำหรับต้นหญ้าขัดมอนนะครับ จะช่วยในการรักษา โรคกระเพาะโรคลำไส้นะครับ อันนี้เป็นประโยชน์ ทาง ผู้ที่ได้มีประสบการณ์มานะครับ ผู้ที่ได้ประสบการณ์มานะครับ ช่วยขับปัสสาวะนะครับช่วยขับปัสสาวะ ทำให้การ ฉี่นั้นคล่องสะดวกนะครับ ช่วยไตพิการนะครับช่วยไตพิการ ขับสารพิษ ขับพิษร้อนออกจาก ร่างกายนะครับทุกสัดส่วนนะครับ สำหรับประโยชน์ของ ต้นหญ้าขัดมอนนะครับ แก้ไข้มาลาเรียนะครับ แก้ไข้มาลาเรียไข้ แปดจำพวกนะครับ สามารถ หยุด ได้นะครับสำหรับไข้ นะครับแปดจำพวกหรือไข้และไข้มาลาเรียนะครับ โรคคอนะครับ โรคคอทุกจำพวกนะครับโรคคอทุกจำพวก แก้ไอแก้เจ็บคอนะครับ แก้ไทรอยด์นะครับคอเป็นตุ่มนะครับ ช่วยได้นะครับ ช่วยได้สำหรับประโยชน์ของ สรรพคุณของต้น หญ้าขัดมอนนะครับ และช่วยในด้านการเพิ่มพละกำลังนะครับ ทำให้มีกำลังวังชานะครับ ช่วยให้ร่างกายแข็งแรงนะครับ สำหรับประโยชน์ของ ต้นหญ้าขัดมอนนะครับ หยุดยั้งยับยั้ง การอักเสบของร่างกายนะครับ ยับยั้งการอักเสบของร่างกาย ช่วยรักษา โรคงูสวัสดนะครับโรคงูสวัสด โดยจะใช้ใบดอกหรือ รากนะครับมาตำตำตำแล้วก็ พอกที่แผลนะครับ พอกที่แผลไม่เกินสามวัน งูสวัสดก็จะหายนะครับยุบหายไป นะครับ สำหรับโรคงูสวัสดนะครับ ช่วย ขับสารพิษ ขับพิษร้อนนะครับ ออกจากร่างกายของเรานะครับ ให้หายนะครับให้หายได้นะครับ พิษร้อน นะครับเสริมสร้าง ภูมิต้านทาน ต่างๆให้ ดีขึ้น กับร่างกายของเรานะครับ ช่วย ทำให้ เจริญอาหารนะครับช่วยช่วยทำให้เจริญอาหาร จากกินข้าวไม่ได้ก็จะทำให้กินข้าวได้นะครับ สำหรับ ประโยชน์ของต้นหญ้าขัดมอนนะครับ ประโยชน์หลักๆก็ โรคกระเพาะโรคลำไส้นะครับ โรคคอนะครับโรคคอโรคไข้มาลาเรียนะครับ ขับปัสสาวะนะครับขับปัสสาวะ การใช้ก็ให้นำ มาตากแดดนะครับ ทำให้สะอาดล้างให้สะอาดแล้วก็ตากแดดนะครับ แล้วก็นำมาต้ม ตาม สัดส่วนของภาชนะนะครับ หรือจะนำ มาต้มสดๆนะครับก็ได้นะครับ ส่วนที่เป็นแผลเป็นงูสวัสด์หรือเป็นผุพองก็ให้นำใบและรากนะครับ มาตำ ให้ละเอียดแล้วก็ มาโปะนะครับโปะไว้ที่แผลสองสามวัน สักสามวันก็จะหายแผลก็จะหายนะครับ เช่นงูสวัสด์หรือเริมนะครับ หรือเป็นแผลผุพองนะครับช่วยได้หายได้นะครับ สำหรับสรรพคุณของ ต้นหญ้าขัดมอนนะครับ มีประโยชน์มากมายครับ สรรพคุณของต้นหญ้าขัดมอนนะครับ เป็นพืชล้มลุกพื้นบ้าน โดยที่ บางคนอาจจะไม่รู้นะครับ ที่จริงแล้วก็มีประโยชน์เกี่ยวกับ การรักษาโรค นะครับเป็นสมุนไพร พืชพื้นบ้านนะครับ ประโยชน์ อีกอย่างหนึ่งก็ยังนำมาใช้เป็นไม้กวาดได้นะครับ ก็ยังนำมาใช้เป็นไม้กวาดได้ครับ ประโยชน์มากมายครับ สำหรับต้นหญ้าขัดมอนนะครับ ก็ลองหา มา ต้มรับประทานนะ ตากแห้งหรือจะทำสดก็ได้ครับ เพื่อบำบัดโรคภัยไข้เจ็บ ตามสรรพคุณที่ได้กล่าวมาแล้วนั้นนะครับ ครับสำหรับ คลิปนี้ขอฝากไว้ เพียงแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ